สวัสดีนะจ๊ะเออ Tukta Pha Fan จ้า พ้อกันอีกแล้วสวนหลังบ้านเด้อจ้ะเด้อ คลิปนี้เอเตอร์ค่ะ คลิปนี้ก็คลิปใครอันสบายสบายค่ะนี่ค่ะ มาเด้อมาจิบไวน์แดงกับเอ้ย Tukta Pha Fan จ้า แดดก็พบอันกำลังรับต้นไม้ค่ะ วันนี้พันอยากเป็นลมเดี๋ยววันนี้ อยากเป็นลมมันหนาวเด้อค่ะวันนี้ อากาศอยู่นี่ก็ได้ แดดออกมันเป็นอากาศร้อนเนาะค่ะเนาะ บัดวันนี้ลมมาพัดเป็นอากาศเย็นจ้ะ เย็นแต่ว่าเป็นอากาศสบาย เสื้อเสื้ออันแบบซำเอยเสื้อเนี่ยค่ะ ใส่แจ็คเก็ตแล้วก็นั่งก็ลมเย็นๆก็พอดีพอดีค่ะ ก็บ่ติดหรอกค่ะ มันเป็นอากาศหลายฤดูเนาะ มื้อนี้ตอนกลางเว็นเนาะ ตอนกลางเว็นเอื้อยก็พาน้องชมพู่ออกไปซิ่ง เบิ่งลม เบิ่งลม ฟังเสียง โอ้ย มีแฮงขนาดค่ะ ออกไปซิ่งสองเทื่อค่ะ เอื้อยออกไป ตอนเช้า พาเพิ่นเลาะไปก็ตามธรรมชาติของเอื้อยแม่นบ่ค่ะ อัน ที่ว่าแถวที่เอื้อยเคยขับประจำค่ะ ก็พาออกขี่รับลมสบายๆ พระอาทิตย์ขึ้นแดดส่องเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ไปตอนเช้ารอบหนึ่ง หลังจากนั้นก็เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี้ บัดนี้ก็รอบตอนบ่ายก็ประมาณ สามสี่ โมงเอื้อยออกไปก็คักค่ะ ก็เป็นอากาศอีกแบบหนึ่ง ก็สดชื่นไปอีกแบบ เพราะมันเป็นตอนนั้น ตอน ตอนบ่ายแล้วเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เอื้อย อันเข้ามาแล้วพอดีอัน เอื้อยถ่ายมันมีอันที่ตั้งกล้องเอื้อยอยู่นำอันน้องชมพู่อะมันอยากขอน แฟนเอื้อยก็เลยเอ็ดเฮอเมอ แฟนเอื้อยก็เลยเอามาอัน เอามามัดมาแต่เฮอใหม่เฮอมันบ่เฮอมันสั่นเสียค่ะ ก็ยังบ่ได้ไปลองซ้ำค่ะ ทีแรกว่าน่ะออกไปอันลองเพิ่นก็ถามมาว่า อันตุ๊กตาตัวบ่ออกไปอันลองขับเบิ่งอาว่ามันใช้ได้บ่เนี่ยค่ะ เอื้อยก็เลยไปนั่งอัน ก็เลยไปจับมันแน่น เอื้อยก็เลยบ่ได้ออก เอื้อยก็เลยบอกว่าเออใช้ได้ คิดว่าใช้ได้ว่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อว่ะ เพิ่นก็น่ารักค่ะ ทำเฮอ คำบอกเพิ่นมันก็เอ็ดเฮอค่ะ มัดกันแน่นเต๊ะเลยเด้อค่ะ ทีแรกมันสั่นเนาะค่ะเนาะ ขี่ไปลางเทื่อมันตกหลุมตกเตือนถนนบ่เรียบก็มันก็ มันก็ขอนแม่นบ่ค่ะ ก็เป็นธรรมชาติเนาะ เพิ่นก็มัดให้เอื้อยก็ว่ามันก็สิบ่อั่นถ้าถ่ายมันก็สิน่ะบ่สั่นเยอะดอกเอื้อยว่า หลังจากนั้นเอื้อยก็มาเฮ็ดเด้อซ้ำ เอื้อยก็มาผ่าอันหมากบวบค่ะ หมากบวบแซ่บแซ่บค่ะเอาไปต้มมัน แซ่บอีหลีเอื้อยก็ว่าอ้ามันคือหอมแท้ว่ะ เนื้อก็พอดีนุ่มปากค่ะเอื้อยต้มประมาณสิบนาที หมากบวบใหญ่น่ะค่ะที่เอื้อยบอกที่เอื้อยเอาไปลงนำคลิปอะ คลิปก่อนๆน่ะ ต้มแซ่บค่ะเอื้อยก็บ่ได้เสิร์ฟแต่เยอะเด้อค่ะ ก็ล้างมันสะอาดก็เสิร์ฟอัน หั่นเป็นชิ้นเอ๊ยหั่นชิ้นใหญ่แด่อัน ก็เลยเอาไปใส่เกลือนิดหนึ่งแล้วก็ต้มพันกับน้ำน้ำก็หวานค่ะแซ่บกินแล้วมีแรงมีแรงแฟนเอื้อยก็ สูดไปบักถ้วยบักใหญ่เพิ่นว่าอ้าแซ่บเพิ่นว่าหั้น แต่ว่าเวลาต้มเสร็จแล้วเวลาอันน่ะเสิร์ฟเอื้อยก็เลยอันโรยพริกไทยขาวลง เหมาะเลยค่ะเข้ากันดีขนาดเลย กินผู้ละถ้วยใหญ่อันเอื้อยตักมาอันเอื้อยก็มานั่งอันกินให้บ่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งจนว่าว่าอะเราบ่เห็นกินให้เบิ่งซินี่นะเราอันต้มจริงบ่ซินะเอื้อยก็มานั่งตักถ้วยอันน้อยหนึ่งให้กินค่ะถ้วยซุปน้อยหนึ่ง หลังจากนั้นเอื้อยก็ไปตักกันเออแฟนเอื้อยเอื้อยก็เลยไปกินนำอีกแซ่บค่ะ แฟนเอื้อยก็ว่าแซ่บเนาะล่ะว่าหั้น กินแล้วมันนุ่มนุ่มปากลื่นปากซิค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้อันนี้ก็ยังอยู่ตั้งหลายอยู่ค่ะก็น่ะได้กินอยู่หลายมื้ออยู่ดอกเอื้อยว่าหั้นเพราะใส่ตู้เย็นไว้มันบ่ได้เสียไวซินี่นะ ก็เฮ็ดอาหารกินแล้วก็ นั่งคุยกันแฟนเอื้อยก็เบิ่งข่าวอยู่ทางเหนือเรือนพู้นค่ะ ส่วนว่ามานั่งอยู่ข้างนอกเพิ่นว่าโอ้ยไม่เอาเพิ่นว่า <laughs> โตไปโลดเพิ่นว่า โตไปนั่งโลดเราบ่นั่งนำเด้อเพิ่นว่าเรารู้สึกว่ามันน่ะเย็นเพิ่นว่า <laughs> ทีแรกมันน่ะพาไปกันไปขี่มอเตอร์ไซค์แล้วมันแล้วล้มหลายแล้วพันเลยบ่ไปนำ เออบ่ไปก็บ่เป็นแต่ว่าบ่ไปเอื้อยก็เลยมานั่งอยู่นี่เอื้อยว่าเออคำซั้นเราน่ะไปนั่งข้างนอกอยู่นำสวนหลังบ้านไปโลดเพิ่นว่าบ่เป็นแต่ดอกเพิ่นก็เลยเบิ่งข่าวอยู่เบิ่งข่าวไอ้นั่นไอ้นี่เอื้อยก็เลยมานั่ง ก็เลยรินไวน์ผู้ละแก้วค่ะก็ผู้หนึ่งอยู่ข้างเหนือเรือนผู้หนึ่งอยู่อันเอื้อยก็มาอยู่หลังสวน ก็นั่งอัน สบายๆจักหน่อยแล้วจั่งเข้าเอื้อยว่าซั้นนี่ว่า ก็ผ่อนคลายเนาะค่ะเนาะมันเป็นตอนแลงแล้วเด้อค่ะนี่ มันน่ะทุ่มแล้วอันนี้ โอ้ทุ่มพอดีค่ะหนึ่งทุ่มตรงพอดีนี่เป๊ะนี่ สิบเก้านาฬิกาตรงเป๊ะนี่ค่ะเบิ่งแดดออก แดดมันไปบังอันกอไม้ปกติมันสิสาดมานี่มันพันลงพันลดลงแล้วค่ะ เขาเอ้ยมานั่งก่อนสักประมาณสิบนาทีก็แดดก็พอดีขึ้นมาสิส่องมาหม้องนี้อันนี้แดดส่องแต่ว่ามันเป็นกอไม้ใหญ่เรือน เรือนเอื้อยอยู่นี่มันมีสิมีแต่กอไม้ใหญ่ค่ะกอไม้อัน กอไม้หลายเด้อค่ะอยู่ทางพี้เขียวเขียวขนาดเลย ลมเย็นมีแรงมีแรง อันนี้ก็อีกบรรยากาศหนึ่งของสไตล์เอ้ย Tutaphafan เด้อจ้ะเด้อ เอา วันนี้ก็เอ้ยสิบอกว่า นอนหลับฝันดีค่ะ ก็เจอกันมื้ออื่นเนาะก็ สวัสดีเด้อจ้า